บทที่เจ็ด รู้จักโดยบังเอิญ พ่อเมียเห็นสามกระบี่เทียนสัวจากไป จึงกล่าวกับโง่เกียงเกียง พวกเราไปกันเถอะ โง่เกียงเกียงพงกศีรษะ ทั้งสองขณะจะสาวเท้าไปยังม้าคู่ขาที่ข้างทาง พลันได้ยินสตรีสาวร้องเรียกว่าท่านทั้งสองรอสักครู่บ่อเมียชะงักเท้าลงถามว่าเรื่องอันใดหรือ เราคิดถามนามของท่าน พระเจ้าบ่อเมีย ท่านไม่มีชื่อหรือ ใช่ สตรีสาวกล่าวว่า บ่อเมียเสี่ยงกงท่านยอดเยี่ยมยิ่งอายุเพียงนี้สามารถโค่นสี่กระบี่เทียนสัวพ่ายแพ้ พางชะไม้ชายตาแย้มยิ้มให้กับบ่อเมีย รอยยิ้มครั้งนี้ แย้มยิ้มหยาดเยิ้ม แต่แฝงแววยั่วยวนกวนราคะ ที่แท้สตรีสาวเป็นประมุขนิกายเทียนม่อกา นิกายอสูรฟ้า ชายาเทียนม่อเสียนเนี้ย นางเสียนอสูรฟ้า หัวเพกยง มีพลังฝีมือลี้ลับพิสดาร ฝึกปรือวิชายังโฉม แม้มีอายุกว่าหกสิบ แต่ดูไปคล้ายสตรีสาว อายุยี่สิบห้ายี่สิบหกปี ตามคำร่ำลือ นางเซียนอสูรฟ้าฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิต นิสัยร่านราคะ แต่ความประพฤติกับเปิดเผยหมดจด ไม่เคยผิดคำนอง ไม่เคยผิดทำนองครองธรรมแต่อย่างไร นางยิ้มยั่วยวนต่อบ่อเมีย แต่บ่อเมียเป็นบุรุษหนุ่มนิสัยสัตย์ซื่อจิตใจบริสุทธิ์ ดังนั้นไม่สบอารมณ์หน้าเคร่งเครียดลงเล็กน้อยกล่าวว่า ขอบคุณที่ชมเชย นางเซียนอสูรฟ้าไม่ถือสาสีหน้าท่าทีเคร่งเครียดของบ่อเมีย ยังคงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม บ่อเมียเสียงกง ท่านมีความแค้นกับสีกระบี่เทียนซัวหรือ ไม่มี อย่างนั้นพวกท่านไฉนต่อสู้กัน พวกมันคิดช่วงชิงธงวิเศษของข้าพเจ้า นางเซียนอสูรฟ้าบังเกิดความตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า ธงวิเศษอันใด ถึงกับบันดาลให้สีกระบี่เทียนซัว ลงมือช่วงชิงมอบให้เราชมดูได้หรือไม่ บ่อเมียขณะจะตอบคำ โง่เกียงเกียงร้องทัดทานว่า อย่าได้ให้นางชมดู นางเซียนอสูรฟ้าหัวเราะคิกคิก เบือนหน้าไปถามว่าเพราะเหตุใดเสียวม่วยม่วย โง่เกียงเกียงกล่าวว่า ท่านเห็นแล้วจะช่วงชิง เสียวม่วยม่วยวางใจ เราไม่ช่วงชิงของมันเด็ดขาด บ่อเมียยิ้มเล็กน้อยกล่าวกับโง่เกียงเกียงว่า ต่อให้นางคิดช่วงชิงข้าเจ้าก็ไม่กลัว พางล้วงธงกันพิษล่าวิญญาณ จากอกเสื้อคลี่สะบัดออก เพ่งตากล่าวกับนางเซียนอสูรฟ้าว่าเป็นธงวิเศษผืนหนึ่งท่านดูเถอะ นางเซียนอสูรฟ้าอุทานดังอาโพร่งว่า ธงกันพิษล่าวิญญาณ นางเซียนอสูรฟ้าซักถามว่าท่านได้ธงวิเศษจากที่ใดหรือ เป็นสื่อแปรข้าพเจ้าประทานให้ ท่านเป็นศิษย์ของยอดธงหรือ บ่อเมียกล่าวว่าสมควรบอกว่าเป็นศิษย์ของสามสุดยอด สีหน้านางเซียนอสูรฟ้า พลันบังเกิดแววตื่นเต้นลิงโลดถามว่า ท่านได้รับมรดกฝีมือ ของสามสุดยอดจนหมดสิ้นหรือ อืมใช่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ใด บ่อเมียไม่ทราบนางถามถึงผู้ใดจึงกล่าว ท่านถามถึงผู้ใดหรือ เต็กเจาะยอดคลุย บ่อเมียกล่าวว่าท่านสอบถามถึงท่านผู้เฒ่าใหญ่กัน เราต้องการหาเขา บ่อเมียกล่าวว่าท่านรู้จักท่านผู้เฒ่า นางเซียนอสูรฟ้าผงกศีรษะ ทอดถอนใจกล่าวว่า เราสอหาเขาสิบกว่าปีแล้ว บ่อเมียกล่าวว่าสิบกว่าปีหรือ ใช่แล้ว บ่อเมียบังเกิดความเคลือบแคลงสงสัย คำหนึ่ง สื่อแปรทั้งสามเร้นกายที่ก้นหุบเหวภูเขาห่อหลังสัวสามสิบกว่าปี สตรีสาวนี้ดูเพลินๆอายุเพียงยี่สิบห้ายี่สิบหกกลับบอกว่า รู้จักซาซือเจก ทั้งสอหาท่านผู้เฒ่ามาสิบกว่าปี ใหญ่ไม่ใช่ประหลาดนัก ดังนั้นกล่าวถามว่าท่านสอหาท่านผู้เฒ่าด้วยเรื่องใด สามารถบอกต่อข้าพเจ้าหรือไม่ นางเซียนอสูรฟ้าขบคิดแล้วกล่าว เราต้องการบอกต่อเขาว่าเขามีธิดานางหนึ่ง บ่อเมียตื่นเต้นสงสัยกว่าเดิมถามว่า ซาซือเจกข้าพเจ้ามีธิดานางหนึ่งหรือ อืมใช่ ตอนนี้นางอยู่ที่ใด นางเซียนอสูรฟ้าสายหน้า กล่าวอย่างสะทกสะท้อน ไม่ทราบได้นางหายสาบสูญตั้งแต่สิบแปดปีก่อน บ่อเมียกล่าวว่าอย่างนั้นมารดาของนางเล่า เป็นเราเอง บ่อเมียสถานเฮือก จับจ้องมองสตรีสาวสักคลานโฉมเบื้องหน้ากล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย เป็นท่าน นางเซียนอสูรฟ้าผงกศีรษะกล่าวว่า เราคือประมุขนิกายอสูรฟ้าหัวเพกยง ปีนี้อายุหกสิบปีแล้ว ที่แท้สามสุดยอดบุริม เร้นกายในหุบเหวแถบภูเขาห่อหลังสัว ตั้งแต่สามสิบปีก่อน เพื่อฝึกปลือลมปราณสุริยัน แต่การฝึกปรือลมปราณสุริยัน ต้องสาะแสวงหาใบไม้วิเศษสองชนิดมารับประทาน จึงประสบความสำเร็จ ดังนั้นยอดคุย ขึ้นจากหุบเหวไปสาะหา ยอดคุยฉายาเง็กเต็กหนึ่งกุล เทพบุตรคลุยยกกวนตุย ตอนที่เร้นกายในหุบเหวมีอายุหกสิบเศษ แต่ดูเผินๆยังเป็นนักศึกษากลางคนอายุไม่ถึงสี่สิบปี ระหว่างที่เทพบุตรคุยยกเข้าสู่ภูเขาแมวแถบมณฑลกุยจิว พบพานางเซียนอสูรฟ้า ทั้งสองแม้มีชื่อเสียงในยุทธจักร แต่ไม่รู้จักมาก่อน สุดท้ายนางเซียนอสูรฟ้า ใช้วิชาอสูรฟ้ามอมวิญญาณ ยั่วยวนเทพบุตรคลุยยกหลงงมงาย คร่ากลุ่มกลับนิกายอสูรฟ้า บังเกิดสัมพันธ์สวาทกัน สามวันให้หลังเทพบุตรคลุยยกมีสติแจ่มใส ไม่พอใจต่อพฤติการของนางเซียนอสูรฟ้า ความจริงคิดฆ่านางระบายความแค้น แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดไม่อาจหักใจลงมือพลิ้วกายจากไป แน่นอนทั้งสองล้วนคาดไม่ถึง ผลจากการเริงรักสามวัน กลับทิ้งพยานแห่งความรักไว้ บ่เมียพอทราบศักฐานะของนางเซียนอสูรฟ้า ต้องอุทานออกมากล่าวว่า เช่นนี้เป็นว่าท่านสมควรเป็นเสือเนี้ยภรรยาอาจารย์ข้าพเจ้าแล้ว พางสืบเท้าไปสองก้าวน้อมกายคารวะกล่าวว่าเสือเนี้ยที่เคารพศิษย์บ่อเมียขอกราบพบ นางเซียนอสูรฟ้ารีบยื่นมือประคองบ่อเมียไว้กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเด็กอันประเสริฐไม่ต้องมากมารยาท บ่อเมียยังครุ่นคิดถึงเรื่องธิดาของซาซือเจกดังนั้นถามอย่างนอบน้อม เสือเนี้ยหลังจากเสือเจ หายสาบสูญหรือไม่มีข่าวคราวใด นางเซียนอสูรฟ้าสายหน้ากล่าวว่า สิบแปดปีมานี้เราค้นหาไปทั่วทุกแห่งหนแต่สหาสือแปเจ้าไม่พบ ทั้งไม่ได้ข่าวคราวของนาง เอ่ยถึงตอนนี้ต้องทอดถอนใจออกมา บ่เมียขบคิดแล้วถามว่าปีนี้สือเจ๊อายุเท่าใด นางหากยังมีชีวิต สมควรมีอายุสี่สิบปีแล้วบ่เมียปลอบประโลมว่าสือเนี้ยโปรดวางใจ ระหว่างที่ศิษย์ท่องยุทธจักรจะพยายามสืบสอหาสือเจ๊เชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องสอบพบนาง หวังให้เป็นเช่นนั้น ใจกลางฝ่ามือซ้ายนางมีไฟแดงเม็ดหนึ่งเจ้าหากพบผ่านสตรีเช่นนั้นอาจเป็นสื่อเจ๊เจ้า ศิษย์จะจดจำไว้ นางมารอสูรฟ้าโผกศีรษะกล่าวอีกว่า เราความจริงคิดสอหาสื่อแปรเจ้าเพื่อแจ้งเรื่องนี้ต่อเขา แต่ตอนนี้เมื่อพบผ่านเจ้า เจ้าก็บอกต่อเขาแทนเรา บ่เมียกล่าวว่าสื่อเนี้ยบ่เมียคิดกล่าวกระไรแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ นางเซียนอสูรฟ้าฉุกใจคิดกล่าวว่า เจ้ามีคำพูดใดบอกมาอย่างเต็มที่ บ่เมียกล่าวอย่างหดหู่ เสือแปรผู้มีพระคุณทั้งสามล้วนเสียชีวิตแล้ว อะไรเข้าตายแล้วหรือ ท่านผู้เฒ่าทั้งสามล้วนถ่ายทอดกำลังภายในแก่ข้าพเจ้า จากนั้นเสียชีวิต นางเซียนอสูรฟ้าเงียบงันชั่วขณะพลันเงยหน้าถามว่า ตอนนี้เจ้าคิดไปที่ใดหรือ ศิษย์คิดไปยังหมู่บ้านนภาลัย นางเซียนอสูรฟ้าก็ทราบเรื่องที่หมู่บ้านนภาลัย จัดการประลอง พอฟังเข้าใจว่าบ่อเมีย คิดขึ้นประลองดังนั้นกล่าวว่าเจ้าไปเถอะ หากสอบพบเสือเจให้นำนางไปสอหาเราที่ยอดเขาเง็กหนึ่งหง ที่ภูเขาบูสัว ศิษย์รับคำสั่ง นางเซียนอสูรฟ้าเดี๋ยวหน้าไป โบกมือต่อดรุณีสาวที่ด้านหลังทั้งแปดว่า ไป ขาดคำขยับกาย นำตรุณีสาวทั้งแปดพลิ้วกายจากไป บ่อเมียเยืนส่งนางและพวกจนลับตาค่อยเบือนหน้ามายังโง่เกียงเกียงที่ข้างกายกล่าวว่า โง่โกเนียพวกเราไปกันเถอะ โง่เกียงเกียงผงกศีรษะเล็กน้อย กระโดดขึ้นหลังม้าพร้อมกับบ่อเมีย ควบขับสู่ทิศตะวันออกต่อไป ทั้งสองควบม้าเคียงคู่ตลอดทาง แม้เป็นเวลาไม่กี่วันแต่พ่อพูนเป็นความสัมพันธ์อย่างลึกล้ำ โง่เกียงเกียงบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แต่บ่อเมียทางนี้เพราะเติบใหญ่ขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ดังนั้นมีนิสัย ยโสเย็นชา มาดแม้นิสัยอันยโสเย็นชาของบ่อเมีย มักสร้างความขุ่นเคืองใจแก่โง่เกียงเกียงจนต้องเชิดปากใส่ แต่ชั่วครู่ก็คลายความขุ่นข้องใจไป จิตใจนางรู้สึกว่าบุรุษผู้หนึ่ง นอกจากมีบุคลิกความสง่ารูปกายแข็งแรง สมควรมิสัยเด็ดเดี่ยวทนง ไม่สยบต่อการข่มขู่คุกคาม มีแต่บุรุษที่มีนิสัยใจคอเช่นนี้ จึงนับเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง บ่เมียร่ำเรียนสุดยอดวิชา มีบุคลิกงามสง่า มาดแม้นเป็นที่รักเลื่อมใสของนางแต่ที่นางรักเลื่อมใสที่สุด สมควรเป็นนิสัยอันเย็นชาทนงของเขา นางได้หลงรักบ่อเมียแล้ว เพียงแต่ตอนนี้นางยังไม่รู้สึกตัวเข้าใจเพียงรู้สึกชมชอบบ่อเมียยิ่ง วันนี้ทั้งสองผ่านเมืองน้อยแห่งหนึ่งในเวลาพลบค่ำแล้ว โง่เกียงเกียงพลันรั้งบังเหียนกล่าวกับบ่อเมียว่า ฟ้ามืดค่ำแล้ว พวกเรารับประทานอาหาร พักผ่อนในเมืองน้อยคืนหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อเถอะบ่อเมียผงกศีรษะรับ ทั้งสองลงจากหลังม้า เลือกร้านอาหารสะอาดสะอ้านแห่งหนึ่ง ผู้รับใช้ออกมารับบังเหียน ทั้งสองพากันเข้าร้าน ขึ้นชั้นบนของร้านอาหาร เลือกโต๊ะว่างริมหน้าต่างสุดนั่งลง ผู้รับใช้ชั้นบนส่งน้ำชามา ทั้งสองจึงสั่งสุราอาหาร จิบน้ำชารอคอยผู้รับใช้ยกอาหารมา ผันได้ยินเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อน บ่อเมียพอเพ่งตาไปนอกหน้าต่าง เห็นม้าขาวตัวหนึ่งบรรทุกคนชุดขาวผู้หนึ่ง อ้อตะบึงมาจากถนนด้านทิศใต้ด้วยระดับความเร็วดุจสายลมตอนแรกที่พบเห็นยังอยู่ทางถนนด้านทิศใต้ห่างหลายสิบวาชั่วพริบตาก็มาถึงหน้าร้านอาหาร คนบนหลังม้าพลันรั้งบังเหียนโดยแรง ม้าขาวถึงกับส่งเสียงร้องก้อง ยกขาหน้าขึ้น บ่อเมียชมดูจนใจหายวาบ ล่อพร้องในใจ แย่แล้ว คนบนหลังม้าหากไม่จัดเจนวิชาขับขี่ครั้งนี้ต้องพลัดตกลงมาจากหลังม้า รับบอบช้ำแน่นอน ความคิดไม่ทันสิ้นสุดม้าขาวก็ทิ้งขาลงยืนนิ่งกับพื้น คนบนหลังม้าอย่างแน่วนิ่งบนหลังม้า ไม่ถูกสลัดเวียงลงมา ได้ยินโง่เกียงเกียงถามว่า คนผู้นี้ท่วงท่าเรียบร้อยอ่อนแอ กลับมีวิชาขับขี่ยอดเยี่ยมยิ่ง บ่อเมียโครงศีรษะ ยามนั้นปรากฏผู้รับใช้ออกไปรับบังเหียน คนบนหลังม้าก็ลงจากม้า เดินเข้าร้านอาหาร ได้ยินเสียงขึ้นบันได คนผู้นั้นขึ้นมายังชั้นบน บ่อเมียกวาดตามองต้องโห่ร้องชมเชยในใจ บุรุษหนุ่มนักศึกษาที่หล่อเหลานักที่แท้คนขึ้นเหลามาเป็นนักศึกษารูปกายแบบบาง ศีรษะโพกผ้านักศึกษาสีขาว สวมเสื้อยาวสีขาวคิ้วเรียวตาสุกใส อายุสิบแปดสิบเก้าผู้หนึ่ง แน่นอน นักศึกษาชุดขาวผู้นี้คือคนบนม้าขาวเมื่อครู่ นักศึกษาชุดขาวพอขึ้นเหลามา หยุดที่บันไดชั่วครู่กวาดมองผู้มาดื่มกินที่ชั้นบนแวบหนึ่ง พอเหลือบเห็นบ่อเมียและโง่เกียงเกียง พลันตากระจ่างวูบเดินมาประสานมือกล่าวว่า ท่านทั้งสอง ผู้น้องคิดขอร่วมโต๊ะ ไม่ทราบรังเกียจหรือไม่บ่อเมียพอแรกพบนักศึกษาชุดขาว ก็รู้สึกต้องชะตา ดังนั้นรีบผุดลุกขึ้นกล่าวว่า พี่ท่านหากไม่รังเกียจ เชิญร่วมดื่มสักจอกนักศึกษาชุดขาวพงศีรษะสุดกายนั่งลงกล่าวว่าพี่ท่านมีบุคลิกงามสง่า นับเป็นมังกรในมวลมนุษย์วันนี้ผู้น้องได้พบผ่านนับเป็นวาสนา บ่อเมียรีบกล่าวว่าพี่ท่านชมเชยไปแล้ว ผู้น้องเปรียบกับพี่ท่านนับว่าแตกต่างราวฟ้ากับดิน โอ้เกียงเกียงที่ด้านข้างพลันกล่าวเสียงเจือแจ้ว เอาเถิดท่านทั้งหลายไม่ต้องเกรงอกเกรงใจแล้ว เมื่อรู้จักกันภายหน้าย่อมเป็นสหาย อย่าต้องเกรงอกเกรงใจ นักศึกษาชุดขาวยิ้มออกมากล่าวว่าโกเนียกล่าวถูกต้อง เมื่อพบพานก็เป็นสหาย ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจเกินไป กล่าวจบหัวเราะดังกังวานยามนั้นผู้รับใช้ส่งสุราอาหารมาบ่อเมียจึงสั่งให้เพิ่มถ้วยตะเกียบแก่นักศึกษาชุดขาวรินสุราเสนอมันจอกหนึ่ง นักศึกษาชุดขาวยกจอกสุราดื่มร่วมกับบ่อเมีย จากนั้นถามว่ายังไม่ได้ถามนามสูงส่งของพี่ท่าน ข้าพเจ้าบ่อเมียท่านนี้คือโง่เกียงเกียงโกเนียนักศึกษาชุดขาวพอฟังบ่อเมียประกาศชื่อบ่อเมีย ซึ่งแปลว่านิรนาม ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ไม่สะดวกกับการถามไทยกล่าวว่าผู้น้องแซ่ตวนนามปิง ที่แท้เป็นตวนเฮีย ทั้งสามเติมกินพลางสนทนาพลางนักศึกษาชุดขาวตวนปิงมีคารมคมคายรอบรู้กว้างขวาง ดังนั้นจึงสร้างมนุษยสัมพันธ์กับบ่อเมียและโง่เกียงเกียงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโง่เกียงเกียง ผู้รู้สึกนักศึกษาตวนปิงมีอารมณ์ขันเปรียบเทียบกับบ่อเมียนับว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงแต่ทั้งสองมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามผิดแผกกัน ทั้งสามขณะสนทนาอย่างถูกคอ พลันปรากฏผู้รับใช้คนหนึ่ง ประคองจดหมายฉบับหนึ่งเดินถึงหน้าโต๊ะน้อมกายถามว่าท่านทั้งหลาย มีคนเรียกว่า แปะอีตุยหุน มู่มินจือเซ็งเสื้อขาวทวงวิญญาณนักศึกษาหน้ายกหรือไม่บ่เมียไม่เคยได้ยินฉายายาวปานนี้มาก่อน พอฟังขณะจะปฏิเสธกวนปิงชิงกล่าวว่าผู้ใดต้องการหามันหรือ มีนายท่านหนึ่งส่งจดหมายมาตวนปิงยื่นมือออกกล่าวว่า มอบมาให้กับเรา รับจดหมายมาดูแวบหนึ่ง เห็นเพียงจ่าหน้าซอง ถึงเสื้อขาวทวงวิญญาณนักศึกษาหน้ายกไม่ได้ลงนามอะไร ดังนั้นช้อนตาถามว่า ผู้ใดส่งจดหมายฉบับนี้มาผู้รับใช้ตอบว่าเป็นแขกเรือที่มาดื่มกิน พอมอบจดหมายแก่ผู้ต่ำต้อยก็จากไปตวนปิงส่งเสียงดังอ้อโบกมือกล่าวว่าขอบใจเจ้ามากเจ้าไปได้แล้ว บ่อเมียที่ด้านข้างฉุกคิดขึ้น ที่แท้ตวนเฮียผู้นี้ ที่แท้ตวนเฮียผู้นี้มีฉายาเสื้อขาวทวงวิญญาณ นักศึกษาหน้ายกคาดว่าเป็นยอดฝีมืออายุเยาว์ผู้หนึ่ง ที่แท้เสื้อขาวทวงวิญญาณ นักศึกษาหน้ายกเพิ่งออกท่องเที่ยวเพียงปีเศษ แต่มีฝีมือสูงเยี่ยม เคยโค่นยอดฝีมือชาวบุรีไม่น้อย ดังนั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือ เพียงแต่ในยุทธจักรไม่มีผู้ใดทราบแท้และประวัติความเป็นมาของมัน ทั้งไม่อาจคาดคำนวณสังกัดสำนักอาจารย์ของมัน มันท่องเที่ยวประกอบวีรกรรมในยุทธจักร ร่องรอยลี้ลับไร้หลักแหล่ง ดังนั้นแม้มีชื่อเลื่องลือ แต่น้อยคนที่เคยเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมัน ระหว่างนี้ยุทธจักรมีคนนำฉายาของมัน ร้อยกลองเป็นวลีสี่ประโยค เป็นการบรรยายรูปลักษณะของมันว่า เสื้อขาวกระพือพลิ้ว นักศึกษาสำอาง มังกรปรากฏสถานขวัญ หน้าขาวปากแดงทวงวิญญาณ เห็นตวนปิงฉีกซองเรียงจดหมายออกอ่านดูแวบหนึ่ง สองตาพลันสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า วิเศษแท้เราไม่ไปสอหาพวกมัน พวกมันกลับมาสอหาเรา เอ่ยถึงตอนนี้เงยหน้ากล่าวกับบ่อเมียว่า บ่อเมียเหีย ผู้น้องต้องขอตัวแล้ว บ่อเมียฟังจากปากคำมัน แสดงว่ามีคนส่งจดหมายนัดพบมัน ดังนั้นถามว่าตวนเฮียมีกำหนดนัดหรือ ตวนปิงชูจดหมายในมือกล่าวว่า เป็นหกอำมหิตคักสัว นัดหมายเราไปยังนอกเมืองด้านทิศใต้สิบลี้ ในยามสองคืนนี้ หกอำมหิตคักสัวเป็นบุคคลเยี่ยงอะไร ตวนปิงกล่าวว่าเป็นมหาโจรฝีมือไม่ใช่ชั่ว คบหาเป็นพี่น้องร่วมสาบาน สร้างรังที่ภูเขาคักสัวมณฑลสัวไซ เรียกตัวเองเป็นหกผู้กล้าคักสัว แต่ชาวบุริมเรียกพวกมันเป็นหกอำมหิตคักสัว บ่อเมียถามอีกว่า ตวนเฮียมีอริบาดหมางกับพวกมันหรือ คราก่อนเราท่องเที่ยวยุทธจักร เห็นเล่าโง่อันดับห้าของหกอำมหิต ชายาไทยสวยกลุ้มกลิ่ม ว่วงเหม็งหงี ข่มเหงรังแกสตรีดีงาม จึงลงมือสั่งสอนมันคราหนึ่ง ครั้งนี้พวกมันคงพบเห็นผู้น้องเข้าเมืองน้อย ดังนั้นส่งจดหมายมานัดพบ บ่อเมียเลิกคิ้วสูงชันกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าคิดไปร่วมกับตวนเฮีย โง่เกียงเกียงก็กล่าวเสียงเจ้แจ้ว ยังมีข้าพเจ้า หกอำมหิตคักสัว เมื่อเป็นมหาโจรก่อกรรมทำเข็ญ หากมีโอกาสผ่านกำจัดเพศภัยให้กับส่วนรวม เสื้อขาวจงยานตวนปิงกล่าวว่าตกลง พวกเราไปด้วยกันทั้งสามคน จบบทที่เจ็ด